สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง mantations ก็วันนี้เรากลับมาอยู่ในหมวดของ Gunpla กันต่อเลยต่อจากAge 1 Normal นะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวของ Age 2 Normal แล้วก็ต่อจากตัวนี้ก็เป็น Age 3 Normal นะครับ นั่น ตรงนี้เป็นต่อเป็นรุ่นลูกเลยก็ว่าได้ครับ รุ่นลูกต่อจากคนนั้นนะครับ ไอต่อจากตัวแรกครับ เขาเรียกว่าอะไร ผมเรียกไม่ถูกอ่ะ มันเรียกว่ารุ่นที่สองแล้วกันนะรุ่นที่สองแล้วกันนะ ต่อจากตัวของ Age 1 ซึ่ง เป็น Age 2 ที่ผมเป็นภาค Gundam Age ที่ผมรู้สึกว่าเป็นร่างที่เท่ที่สุดละ ร่างทั้ง Age 2 Normal แล้วก็ อีกร่างหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ครับ มันมีอีกร่างหนึ่งของ Age 2 นะ แล้วก็ตัวของสีดำก็มีเหมือนกัน นะ ตัวนี้ผมได้มาในราคา 400 เอ้ย510 บาทนะครับ จากร้าน อะไรวะด่วน อะไรอ่ะ V ใช่ไหมนะ VCA นะครับ จาก อุดมสุข VCA อุดมสุขนะ ใครผมคิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะรู้จักกันนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้จักกันนะ ตอนนี้ผมไปซื้อมันเหลือกล่องเดียวแล้วนะครับ มันเหลือกล่องเดียวแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้เขามามีมาเติมหรือเปล่าไม่แน่ใจจริงๆนะ หรือไม่ก็ลองตามหาร้านทั่วไปก็ได้ครับ คิดว่าราคาน่าจะอยู่ที่500 510 520 540 คิดว่าน่าราคาน่าจะอยู่ประมาณเนี้ยครับ ราคาคงไม่แพงจนเกินไปอีกแล้วล่ะ Age 2 Normal Age 2 นะครับผมจะสามารถเปลี่ยนร่างเป็นยานนี่ได้นะครับ จะเป็นร่างฟอร์มสองร่างนั่นคือร่างหุ่นแล้วก็ร่างยานสามารถเปลี่ยนกันได้นะ อันนี้ ซึ่งเป็นตัวที่ผมชอบมากๆเลยนะ มากที่สุดใน Gundam Age ละ รู้สึกว่าเท่สุดละ น่าเห็นเนาะเห็นไหมเห็นไหม นี่หน้าหลังครับ คือเท่มากเลย แล้วก็เขาจะแถมตัวของ Action Blade มาให้ด้วยนะ มันเป็นตัวของมันเลยครับ มันเอาไว้เสียบตัวของยานได้ ของตัวก็ได้ครับ แล้วแต่เราจะใส่ยังไงก็ได้เลยนะ เท่มากเลย ผมชอบมากเลย นี่แล้วก็ Action Base สามารถเปลี่ยนมือมาใส่นี่ได้เลยนะ ซึ่ง ทำไมภาคอื่นๆถึงไม่ทำแบบนี้บ้างนะ คือภาคอื่นๆมันไม่ค่อยแถม Action Base สักเท่าไหร่นะ แต่ทำไม Age 2 มันถึงแถมมาให้นะ ซึ่งค่อนข้างจะเยอะเลยแหละ Age 3 ก็แถมมาให้นะครับ แต่ Age 1 จะไม่ได้แถม ถ้าจำไม่ผิดนะ จะไม่ได้แถมมาให้นะ โอเค อันนี้ Age 3 เอ้ย Age 2 นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตเปิดก่อน อุ้ย โอเค มาแผงแรกกันก่อนแล้วกันเนาะ แผงแรกก็เป็นแผงใหม่เนาะ เพราะว่าตัวของ Age 2 ผมยังไม่เคยรีวิวเลย นี่นะ ก็เป็นสีเหลืองปกติ มี ดาบมาให้2อัน เอ้ย2อันเนาะ น้ำเงิน แล้วก็ตัวของสีแดง สีแดงนิดหน่อยครับ สีแดงนิดนึง สีแดงดูไม่เยอะ สีแดงดูไม่เยอะ สีแดงดูไม่เยอะนะครับ แล้วก็สีขาวพวกชุดเกราะต่างๆนะครับ ต่อมา นี่ Action Blade มาให้นะ เป็นสีขาวครับ 3ชิ้นตัวของปีก อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของหัวไหล่ แล้วก็ขาต่างๆนะ แล้วเป็นสีน้ำเงินอีกทีหนึ่งเนาะ ดูสวยพอสมควรเลย ต่อไป อ๋อ ถุงสุดท้ายแล้วครับ ถุงสุดท้ายแล้ว เป็นข้อต่อต่างๆนะครับ แล้วก็มีตัวของสติกเกอร์ฟอยล์มาให้นะ อันนี้นะครับ อยู่ตรงนี้จะไม่เห็นนะครับ จะมีนิดๆหน่อยๆนะ ข้อต่อต่างๆ ปืนต่างๆ โล่ ชิ้นส่วนตรงขาแขนอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับ จะมีไม่เยอะ มีไม่เยอะ ตัวของคู่มือ นี่ อันนี้ครับ รุ่นลูกต่อจากตัวก่อนหน้านี้ หรือรุ่นที่2แหละ รุ่นที่2แล้วกัน เดี๋ยวได้งงกันนะครับ นี่ รุ่นที่2มัน โอเค ให้ดูคร่าวๆ เห็นนะ อันนี้ นี่ เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตซูมให้ดู อันเนี้ยครับ ไอคนแรกที่ขับอะครับ คือมันเป็นตัวเด็กใช่ไหม แต่ว่าตอนเนี้ยมัน ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่มากแล้ว อาจจะเป็นรุ่นพ่อมันนะครับ แต่ว่าไอคนเนี้ยมันเป็นรุ่นลูกมันใช่ไหม จะไม่ได้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ผมเรียกว่ามันรุ่นลูกตลอดเลย ผมไม่แน่ใจว่าคนขับใช่พ่อลูกกันหรือเปล่าจริงๆนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆ นี่ครับ อันเนี้ยเป็น Gundam อีกร่างหนึ่งนะ ซึ่งผมตามหาอยู่ไม่ คือมันหายากมากเลย คือมันแทบไม่มีของเลย หายากมากจริงๆ ยอมรับเลยว่าหายากมาก อันนี้คือ ฟอร์มโหมดเนาะ เป็นโหมดเป็นร่างของยาน ค่อนข้างจะงงอยู่นะค่อนข้างจะงงอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเปลี่ยนร่างให้ดูแล้วกันเนาะ ข้อต่อต่างๆคร่าวๆนะครับ นี่คือไม่น่าเท่มากเลยเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปต่อแล้วก็ทำสีนิดๆหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันว่า มันดีหรือไม่ดีนะ เดี๋ยวไงรอติดตามชมแล้วกันเด้อ โอเคผมแล้วเดี๋ยวผมกลับมา สักครู่เดี๋ยวไปทำสีนิดนึงนะจ๊ะเดี๋ยวกลับมาครับกับ Gundam Age 2 Normal นะจ๊ะ ก็ กลับมาแล้วนะครับผมนะก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตเป็นร่างยานก่อนละกันนะ ก่อนที่เราจะไปร่างหุ่นนะครับผมคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเนาะ โอเคนี่คือร่างยานของ Age 2 Normal นะครับผมค่อนข้างจะ เท่นะผมว่ามันเท่ดีนะนี่ ขออนุญาตเอาขาตั้งออกก่อน ขาตั้งก็มันแถมมาให้เนาะ นี่ ค่อนข้างจะเท่ พอสมควรนะผมว่าเท่ดี เป็น ภาค Age 2 ที่ผมชอบมากสุดแล้วก็คือตัวของ Age 2 เนาะนี่ ก็จะมีลูกเล่นไม่รู้เล่นอะไรเลยครับก็แค่ขยับตรงนี้ขยับได้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็นี่ขยับได้ สีขาวปกตินะครับ นะ โอเคเดี๋ยวมาดูร่างฟอร์มของการกลับ เป็นรูปหุ่นดีกว่านะครับ ก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงเนาะ ก็ผมขอถอดตรงของปืนออกมากันเลย ปืนนะครับออกมา ใช่ไหมดันนี่ออกแล้วก็เอานี่ออกมา แล้วก็กลับ แล้วก็หมุน แล้วก็เสียบไปรูเดิมเพื่อใส่ในแบบฟอร์มของหุ่น ในการจับปืนนะครับ ให้ตัวหุ่นจับปืนได้เนาะ แล้วก็ผมขออนุญาตถอด ตัวของขา มันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นแกนอย่างนี้ซึ่งแกนนะครับมันอยู่ด้านหลังของเรา สามารถเปลี่ยนแปลงกันได้นะครับ ขออนุญาตถอดออกก่อน และเราสามารถเอาเนี่ยครับมาเก็บตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน เนาะมันก็เลยเป็นแบบสองแบบแปลงนะ อันนี้ก็กลับแบบตรงขาดันขึ้น โอเคเหมือนกันสองข้างเลย ไปกันแบบไวๆเลยเนาะ ไวๆเลย แล้วก็เสียบ อันนี้ด้านนี้อันนี้ด้านนี้เนาะ โอเค ต่อมาเอาแขนออกก่อนนะครับ ทั้งสองข้างเลย นะครับก่อนที่เราจะไปแขนขอดูตัวก่อนนะตัวเราต้องดึงออกมานะครับซึ่งมันจะมีเสียบตรงนี้เสียบตรงนี้อยู่ เห็นไหม เราแค่ดันนี่ลงมาด้วยนะอย่าลืม นี่ พอดันตรงนี้แล้วก็ดันขึ้นครับ ค่อยๆดันขึ้น หัวก็ขยับขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ นี่เรียบร้อยแค่นี้เองง่ายๆนะครับตัวของตัว นะครับแล้วเราก็เอาขาเสียบไปก่อน โอเคขาเรียบร้อย ต่อมาตัวของแขนเนาะ อันนี้เป็นแขนขวานะ อันนี้โดยการเราที่เราต้องดันอันนี้ขึ้นนะครับ หรือไม่ก็ดันนี่ก็ได้ครับดันแขนขึ้นก็ได้ แล้วนี่ลงมาแค่นี้เองครับง่ายๆแค่นี้เอง แล้วเราก็เอามือเสียบ สอดใส่อย่างนี้ไปด้วยใส่ปืนไปด้วยเลยทีเดียว แล้วก็ดันเนาะ นี่ง่ายๆอย่างนี้เลย นะ แล้วเราก็เสียบแขนโอเค ด้านนี้เสร็จแล้วแป๊บนึงนะครับจะไม่รีบหน่อย อีกด้านหนึ่ง ก็เหมือนกันนะอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน เห็นไหม ด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ด้านหนึ่งก็เหมือนกัน อุ้ยโล่หลุดไม่เป็นไร นี่นะครับ เสียบเหมือนกันนี่แค่นี้เอง โล่จะเล็กแค่นี้เองนะโล่จะไม่ใหญ่ นะครับโล่จะไม่ใหญ่ แล้วก็เสียบ โอเคแค่นี้เรียบร้อยได้หุ่นละ คือมันอาจจะดูเกะกะไปนิดนึงเพราะว่ามีตัวของ ปีกทั้งสองข้างเนี่ยครับมันอาจจะดูแบบ เกะกะไปนิดนึงแต่ผมสำหรับผมแล้วมันดูเท่ดีนะมันดูเท่ดี มันดูเท่ดี เสร็จแล้ว ประมาณนี้โดยคร่าวๆเนาะคร่าวๆ คร่าวๆประมาณนี้ ผมก็เอา decal ตัวเก่าๆก็มาแปะด้วยแหละ นะครับ ก็มีสัญลักษณ์ตัวของคล้ายๆ ตัวของโล่ที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนาะ ก็มาแปะนิดนึงให้มันตัวเป็นตัวไปนะครับ decal มาแปะนิดๆหน่อยๆครับ มีไม่เยอะนะครับ สีก็สีแบบดั้งเดิมเลย เพราะว่าผมตั้งใจว่าตัวของ หลักๆก็ตัว Age 1 Age 2 Age 3 แล้วก็ Age F X ใช่ไหมผมจะผิดนะ ก็จะเป็นสี basic เลย จะไม่เปลี่ยนสีเลย จะเป็นสี basic มันของมันอยู่แล้วนะครับ ตัวอื่นๆนั้นเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนสี แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นสีอะไรต้องขอคิดดูก่อน นะครับ โอเค ตัวของหัวไหล่ตรงนี้จะสามารถขยับได้นะครับ บิดซ้ายขวาได้ เพราะว่ามันเป็นแกนกลมๆเลย แล้วตรงนี้เป็นแกนแบบ ขยับได้นะ เป็นแบบกลมๆเลยเนาะ เป็นแกนกลมเสียบนะครับ นี่ก็เลยสามารถขยับบิดซ้ายขวาได้นะครับ ตัวของแขนไอ้ตรงหัวไหล่ ก็มีตรงนี้ขึ้นลงได้นะครับผม แล้วก็แขนของมัน พอดีว่าตรงนี้มันติดปืนก็เลยได้เท่านี้นะ ติดปืนมันได้เท่านี้ คิดว่าได้อยู่ขยับสุดก็ได้ขยับสุดเลย แล้วก็ตัวของหัวก็ขึ้นลง ซ้ายขวาได้นะครับ ตัวของกระโปรง เนาะกระโปรง ก็ขึ้นลงได้ครับ เป็นแบบคู่ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นแบบอันใหญ่อันหนึ่งเลย จะบิดซ้ายขวาไม่ค่อยได้ครับ บิดนิดๆหน่อยๆ ตรงด้านข้างก็ขึ้นลงได้เท่านั้นเองครับ แล้วก็ตรงนี้จะสามารถ ขยับขึ้นลงได้ นิดๆหน่อยๆเช่นเดียวกัน นะตัวของดาบนั้นจะซ่อนอยู่ตรงเอวด้านหลังนะครับ ตัวของ Age 1 จะอยู่ด้านข้าง แต่ Age 2 จะอยู่ด้านหลัง นะ ตัวของขา ก็สุดของแกนของมันเช่นเดียวกันนะ สุดแกนของมันเช่นเดียวกัน สุดแกนมันเช่นเดียวกัน ขาก็บิดซ้ายขวาได้ครับ ขึ้นลงได้ ตรงปลายเท้าสามารถขยับได้สุดเลย เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนเป็นโหมดของยาน สามารถขยับได้ แล้วก็ตรงนี้ขยับได้เช่นเดียวกันขึ้นลงนะ แล้วก็โล่ไม่มีอะไรเป็นพิเศษโล่แค่เสียบธรรมดาธรรมดาเนาะ แค่นี้เองครับแค่นี้เอง แค่นี้เองครับ จะไม่มีอะไรเป็นพิเศษเนาะตัวพวก Gundam Age พวกนี้ครับ ร่างแรกๆจะไม่ค่อยมีอะไรเป็นแบบ อะไรพิเศษนะคิดว่าน่าเป็นเพราะพลาสติกตัวธรรมดาครับ จะไม่แบบโอเวอร์อลังการอะไรขนาดนั้นนะ แต่ถือว่า ชอบอยู่ดีแหละ ผมชอบนะ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมชอบหรือเปล่านะ ก็โอเคเดี๋ยวบอกข้อดีข้อเสียกันดีกว่าเนาะ ข้อดีมันผมบอกว่าลูกเล่นค่อนข้างจะเยอะกว่าตัวเก่าพอสมควรเลยเพราะว่ามันมีรูปแบบในการเปลี่ยนโหมดของยานเนาะเพิ่มเข้ามา แล้วก็ตัวของปีกเพิ่มเข้ามาเพราะว่าตัวเก่ามีแค่ปืนกับโล่เท่านั้นเองแต่ว่าตัวของ Age 2 นั้นจะมีรูปแบบเปลี่ยนของยานได้แล้วก็มีตัวของตัวนี้สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันเพิ่มขึ้นมา ก็ดูแบบดูมากกว่าตัวเก่าค่อนข้างจะเยอะอยู่ นะ แค่นั้นเองครับประกอบง่ายครับไม่มีปัญหา ประกอบง่ายมากเลยประกอบบันไดเนาะประกอบง่ายอยู่แล้วข้อต่ออะไรต่างๆแน่นนะครับผม ข้อเสียงมันผม มีไม่กี่จุดนะที่ผมเจอนะนั่นก็คือตรงของโล่นะ คือมัน หลุดง่ายมากแหละไม่รู้มันว่า แกในตรงเสียบครับมันพอสอบผมนะมันสั้นไปหน่อย มันสั้นไปหน่อยแค่นั้นเอง ส่วนสีแยกสีออกมาค่อนข้างจะโอเคไม่ได้แย่นะครับ ตอนแรกผมกะทำสีก็ลืมไม่เป็นไร ทำสีแยกอีกทีหนึ่งตรงโล่ตรงนี้ก็ทำสีตรงนี้แล้วก็ตัวของโล่ข้างหลัง ให้เป็นสีดำแต่ก็ลืมแต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตัวนี้มันให้ตัวของ Part Action Blade มาให้ด้วยนะ ที่มันเสริมมาให้ค่อนข้างจะดี พอสมควรแล้วก็สามารถเก็บมือ ตัวของกำแล้วก็แบมาให้อยู่ด้านล่างได้ด้วยนะครับ ค่อนข้างจะดีพอสมควรเลย ก็ไม่จะติเตียนอะไรแล้วแหละเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวก็เราดูตัวที่3ว่ามันจะดีกว่าตัวที่2ไหมนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วครับแต่ตัว Age 2 เนาะเดี๋ยวตัวต่อไปคงเป็น Age 3 Normal นะครับ ถ้าจบ Age 3 Normal ถ้าผมหา FX ในราคาที่ มันดูโอเคผมก็จะรีวิวต่อกันเลย นะ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะก็ คลิปนี้ถ้าผมพูดชื่อของ Gundam ภาคเอทผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมผมได้นะเผื่อท่านผู้ชมมาอ่านแล้วก็เก็ตนะครับ แค่นั้นเอง ก็ช่วงท้ายเป็น action ท่าสองท่านะที่ผมจะถ่ายเอาไว้ต่อจากนี้แล้วกัน ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมถ้าคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายกับ Gundam Age 2จ้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายครับ